ครับชื่อเด็กชายมาชัยของปอด เลขที่ 13 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/4 วันนี้จะมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับความเป็นมา ของหมู่บ้านแม่ราก
สมัยก่อนเพิ่นว่าคนตะกอน ไปได้เมียไม่สำนั่นชื่อไม่สำ เพิ่นแพ้ท้องมาหะ ไม่ลากไม่หะนี้ พอเพิ่นหะแล้ว เพิ่นผู้ยือ เป็นห้วยไม่หะนี่ หะคนตะกอน เพิ่นแพ้ท้องมาหะนี่คือห้องไม่หะเนี่ย เพิ่นมาตั้งมือนี่ชื่อบ้านเวียงใส ประวัติเก่านี่เป็นไม่หะ ใครตะกอนไปได้เมียไม่สำเนี่ย เป็นดังถือบันแจ้กุ้นเรามาแพ้ท้องมาหะถึงไม่หะเป็นห้วยไม่หะอยู่เนี่ยประวัติเป็นอย่างนั้น คือประวัติ เสียงหลายนะ เจ้าแม่นางนอนนั่น เพิ่นบ่ผู้เอาผัวเพิ่นละเครียด เครียดแล้วอันเอาปิ่นแทงหัวเป็นห้วยแม่สายเป็นน้ำห้วยแม่สายเป็นห้วยแม่ ติดต่อพันแม่สายข้างนี้พม่าข้างนั้นเป็นน้ำห้วยแม่สาย เพิ่นแทงปิ่นเลือดไหล ประวัติมันเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนน่ะ แล้วปิดได้แล้ว